สวัสดีครับนี่คือรายการ IT News นะครับ ประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2555 รอบเที่ยงคืนนะครับ วันนี้มีข่าวอัปเดตน้อยไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ข่าวแรกนะครับ Symantec นะครับ NORTON รุ่น 2013 ออกเบต้านะครับ หน้าจอแสดงผลแบบ METRO ในแบบของ Windows 8 นะครับ ตรวจจับมัลแวร์ตั้งแต่เครื่องโหลดไดรเวอร์นะครับ Symantec ได้ปล่อย NORTON Antivirus NORTON Internet Security และ NORTON 360 เวอร์ชัน 2013 เบต้ามาให้ผู้ใช้ได้ทดลองใช้งานแล้ว นอกจากนั้น NORTON รุ่นใหม่จะมีหน้าจอสำหรับโหมด METRO นะครับ และในส่วนของการป้องกันไวรัสนั้นยังสนับสนุนการตรวจสอบมัลแวร์ที่มากับไดรเวอร์ของอุปกรณ์ต่างๆ ในขณะบูตเครื่องด้วย ซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ Windows 8 หากใครสนใจสามารถหาลิงก์ดาวน์โหลดได้จากที่มาของข่าวนะครับ ก็คือเว็บไซต์ newwit.net แล้วก็ betanews.com ข่าวต่อมา NYAN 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 Cat นะครับ Lost in Space มาแล้ว ใครเคยอ่านก้าวแก๊สคงรู้จักเจ้าแมวตัวนี้นะครับ ก็ลองงั้นเองครับ แล้วเล่นเอง ที่มีเล่นเกมใน Android แล้ว ใหม่นะครับ Lost in Space นะครับ ก็เอ๊ะก็เหมือนเดิมนี่ จริง NYAN Cat ถ้าประวัติก็คือมันเป็นเกมใน Android ก่อน แล้วก็มีคนเอาไป ก็คือเป็นเกมแมวเก็บดาวเนี่ย มันจะมีดาวลอยอยู่ในอวกาศเราไปไล่เก็บนะเป็นคะแนนเพิ่มเข้าไป ก็เล่นกันวนไปไม่มีอะไร ข่าวต่อมานะครับ มาดูคอนเซ็ปต์ iPhone 3D นะครับ ถ้า iPhone มีจอ3มิติจะเป็นยังไงนะครับ จากเว็บไซต์ Vimeo ลืมวิดีโอ ตอบเดียวครับ โปรเจกต์นี้ชาติหน้าก็ทำไม่ได้ iPhone 3D Concept เป็นผลงานของไมค์โกะนะครับ ที่มีชื่อว่า iPhone Diorama นะครับ ปัจจุบันเขาทำงานอยู่ที่ลอสแองเจลิสนะครับในฐานะ 3D Artist มืออาชีพ ส่วนผลงานนี้เขาใช้เวลาในการสร้างแอนิเมชันกว่า 3 เดือน โครงการที่สำเร็จการศึกษาของเขาในวิทยาลัย Otis College นะครับ of Art and Design โดยใช้โปรแกรม Maya After Effects และอะไรเนี่ย PF Tag อะไรสักอย่าง และถ่ายภาพด้วย Canon T2i นะครับ ก็ดูจากเว็บไซต์ ไมเกตขีดกบได้นะครับ ต่อมาเป็นคลิปแนะนำการใช้งาน SAMSUNG Galaxy S3 นะครับพร้อมคุณสมบัติเด่นจากทาง SAMSUNG นะครับผมจริงคลิปนี้มีมาตั้งนาน 2-3 วันแล้ว ดูได้จากในทางYouTube ของเว็บไซต์ youtube.com/samsungtomorrow นะครับ ซึ่งเขาจะมีการแนะนำเรื่องของการใช้งาน Galaxy S3 ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เห็นการ test screen ที่ค่อนข้างรวดเร็ว ก็สังเกต Flipboard ด้วยนะครับ ซึ่งปกติ Flipboard จะมีเฉพาะใน iPad แล้วก็ iPhone เท่านั้น แต่ว่า Flipboard ตอนนี้ได้มีการลงใน Galaxy 3 เป็นตัวแรกในตระกูล Android ในฟีเจอร์เด่นนะครับเขาก็คือสามารถดูวิดีโอแล้วก็เป็น pop-up เล็กๆได้นะครับทั้งที่เราดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็อาจจะพิมพ์ข้อความเช่นในวิดีโอนี้จะทำการส่ง SMS นะครับตัวอย่างให้ดู
It manages to fit
โชว์เลยว่า เฮ้ยพิมพ์ได้นะไม่กระตุกไม่หน่วงนะครับ
even the user interface. As you can see, the screens are very quick to switch.
คิดในใจทำไปเพื่ออะไร
Compared to the Galaxy S2,
สบายแล้ว โชว์ภาพ
booting time is much shorter, applications are launched quicker, and web browsing is also faster.
แล้ว ก็มีระบบถ่ายรูปนะครับรัวๆสามารถถ่ายรูป 10 รูปนะ
Let us introduce the unique pop-up play feature.
ครับ ในครั้งเดียวแล้วก็ทำให้เราสามารถเลือกรูปที่ดี ที่สุดได้นะ
If you get a text message while you're watching a movie, simply use
ครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกเนี่ย โปรแกรมคอมว่าไอ้โปรแกรมมือถือว่าเราเลือกเอง
Pop-up Play. You can move the screen around, and you can send messages
รัว
without having to stop the movie.
ถ่ายรูปไปด้วยกดไปด้วย
To go back to the video player, you just give the screen a light tap.
ก็มีระบบ S-Beam นะครับ ของ SAMSUNG เองที่
Great, isn't it?
ปกติ S-Beam ตัวระบบAndroid Beam เนี่ยจะส่งผ่าน
The Galaxy S3 has a high-performance camera.
บลูทูธมันเลยทำให้เวลาการส่งเนี่ยช้ามาก แต่พอใช้ระบบ Wi-Fi Direct มากับ
You can instantly capture and share your special moments.
Samsung นะครับเลยทำให้ส่งไฟล์ได้เร็ว
It shoots images without any shutter lag.
มากกว่าเดิม
The burst shot feature lets you take up to 20 photos consecutively. And the best photo feature automatically recommends the best
ภาพก็ประมาณนี้แหละ ครับ
among 8 different shots.
ข่าวมานะครับ SONY จัดหนักเตรียมปล่อยเกมใหม่กว่า 20 เกมในงาน E3 ปีนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจงานนี้จัดวันไหนเอ่ย เขาบอก SONY จะมีการจัดแถลงข่าวรอบสื่อมวลชนในวันที่ 4 มิถุนายน เวลาประมาณ
To share the photos with other Galaxy S3 devices,
6 โมงเช้าตาม เวลา 6 โมงเย็นตามเวลา
you can use the S-Beam feature.
ท้องถิ่นก่อนในเวลาเริ่มงาน E3 1 โมง แล้วค่อยจะมาดู
S-Beam allows you to send video, music, and images in any size.
ว่ามีเกมอะไรบ้าง เผื่อเรา สาวกเล่นเองนะครับ ข่าวมา
To use S-Beam, simply touch the back of two Galaxy S3 phones together, and the files are immediately shared.
ที่ตามข่าวมา ของ เกมมือถือ นะครับ ข่าวต่อมาหน่วยงาน รัฐออสซี่นะครับเผย iPhone ไหม้บนเครื่องบินปลาย ปีที่แล้วพอได้รับการซ่อมจากช่างเถื่อนนะครับใครจำได้ว่า
Isn't that wonderful?
iPhone ไหม้บนเครื่องบินนะครับจนทำให้เครื่องบินต้องลงจอดปลายปีที่แล้วในออสเตรเลีย
Again, the Samsung Galaxy S3 is a smartphone,
ออสเตรเลีย ทรานสปอร์ตนะครับ Safety
effortlessly smart and intuitively simple.
Bureau นะ ครับ หรือหน่วยงานดูแลความปลอดภัยทาง
Enjoy the maximum benefits of the latest smartphone features with the Galaxy S3.
คมนาคมออสเตรเลียออกมาเปิดเผยข้อมูล แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้ iPhone เครื่องดังกล่าวปล่อยควันออกมาเกิดขึ้นเพราะว่าแบตเตอรี่ถูกเจาะทะลุโดยสกรูตัวหนึ่งที่หลุดเข้าไปหลังเจ้า iPhone เครื่องดังกล่าวเป็น iPhone ที่เขาส่งซ่อม กับร้านช่างซ่อมเถื่อนที่ไม่ได้รับใบรับรองจากโดย Apple นะครับและปัญหาทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับการผลิตที่ด้อยคุณภาพแต่อย่างใด ข่าวสุดท้ายนะครับ ทัชนะครับเซนเซอร์ที่บอกเราว่าใช้อะไรสัมผัสได้แม้แต่กับร่างกายมนุษย์นะครับก่อนหน้านี้เราเคยเห็น Tap Sense นะครับจอสัมผัสที่สามารถแยกแยะวัตถุได้ว่าที่ไหนมีสัมผัสกับหน้าจอใช้เสียงเพื่อช่วยในประเภท เพื่อช่วยแยกประเภทนะครับวันนี้ Disney Research นะครับออกมาโชว์ อ้าวเขาบอกอ่านว่า to say เซนเซอร์รับสัมผัสเหนือไป อีกว่านอกเหนือว่าจะบอกได้ว่าเราสัมผัสอะไรยังบอกอีกขึ้นไปอีกว่านิ้วกี่นิ้วท่าที่สัมผัสจีบนิ้วหรือกุมมือแถมใช้กับวัตถุอย่างอื่นนอกเหนือจากจอสัมผัสได้ความจริงถ้าเล่าไปก็คงงงดูวิดีโอเลยแล้วกัน แตกเลยอ่านผิด ยาวไหมเนี่ย แม่เจ้า5 นาทีก็เหอะ เมื่อก่อนเคยมีคลิปวิดีโอที่บอกว่าแบบถือกล้วยอยู่แล้วโทรเป็นโทรศัพท์แล้วสามารถคุยเป็นโทรศัพท์ได้จริง โดยการจับเซนเซอร์ตัวนี้ กำลังงงว่ามันไปช่วยอะไรกับสรรพสิ่งบนโลกนี้ ดูไปก็งงเอาให้พวกนักวิทยาศาสตร์เขาดูแล้วกันเอาไว้เป็นมือถือทำนู่นทำนี่ Galaxy 3ได้ก็เราเข้าไปทีละกัน ทั้งหมดนี้คือ การอัปเดตของ รายการ IT News นะครับ สามารถติดตามชมรายการได้ที่เว็บไซต์ tv.cdk.com นะครับ แล้วก็มีแนะนำรายการสายไฮเทคนะครับ ก็มีไฮไลท์ Samsung Galaxy 3 นะครับ ทั้งสอง part เผยสเปคโดยละเอียด ซึ่งตอนนี้สเปคของ Galaxy 3 นั้นแรงกว่า HC1X มากเลยทีเดียว แล้วก็แรงกว่า iPad
TOUCHÉ is a touch sensing approach based on swept frequency capacitive sensing.
2 แต่ ช้ากว่า iPad 3 แล้วก็ยังเร็วกว่า iPhone 4S นิดๆเนื่องจาก
Conventional capacitive touch sensing operates at a single frequency,
ตัวระบบของ iOS นั้นค่อนข้าง จะเสถียรกว่า ยังไงก็อย่าลืม ติดตามชม
allowing for a single capacitive reading.
ต่อไปนะครับใน 12 ชั่วโมงถัดไปผมอาทิตย์ 6 5
This value goes